ทุกคนวันนี้เรามามือใหม่แอปกันดีกว่า แอปที่เราจะมามือใหม่ในวันนี้ก็คือแอป freefrom นั่นเองเราเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังใช้แล้วก็เราไม่เข้าใจว่ามันใช้ยังไงใช่ไหม วันนี้เราจะมามือใหม่ให้ทุกคนเอง ไปดูกันเลย เย้ Hi ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Notebook อีกเช่นเคย เย้ ซึ่งในวันนี้ก็อย่างที่เราเปิดตอน intro ต้นคลิปไปว่าวันนี้เราจะมามือใหม่แอปที่หลายคนน่าจะไม่ค่อยสังเกตกันใช่ไหมใน iOS 16 หรือ iPadOS 16 ที่ผ่านมานั่นก็คือแอป freefrom นั่นเอง เพราะว่าแอป freefrom เนี่ยหลังจากที่เราได้ลองไปเล่นดูเราก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าเอามาทำมือใหม่มาก เพราะว่าด้วยฟีเจอร์เขามันแบบเหมาะกับการทำงานหลายอย่างเนาะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมามือใหม่ให้ทุกคนแบบเป็นพื้นฐานแบบพอเป็น base เรียกน้ำจิ้มอะไรเงี้ยให้พอใช้ freefrom เป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้ถูกใจอะไรขนาดนั้น ถ้าสมมติทุกคนยังดูคลิปนี้ไม่เข้าใจสามารถไปดูของยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะ แล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนเอาฟอนต์เข้า iPad ด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะมีมือใหม่ freefrom ยังไงในวันนี้เนาะไปดูกันเลย อันดับแรกเลยคือทุกคนต้องเห็นหน้าตาของแอป freefrom ก่อนเนาะ ซึ่งแอป freefrom เนี่ยหน้าตาเขาก็จะเป็นเหมือนพื้นหลังสีขาวที่มีรูปเรขาคณิต2รูปวางซ้อนกันอยู่เนาะ พอทุกคนกดเข้าไปเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าข้างในนั้นน่ะมันจะมีเครื่องมือ2แถบ ก็คือมันจะเป็นเครื่องมือที่เป็นแถบยาวๆแบบอยู่ฝั่งซ้ายสุดของหน้าจอ แล้วก็จะเป็นตัวแถบแบบใหญ่ๆบนตรงกลางเนาะ ซึ่งแถบท้ายสุดเนี่ยก็คือแถบเมนูนั่นเอง ซึ่งในแถบเมนูทุกคนก็จะใช้ดูประเภทงานของเรา เช่นแบบงานที่เราถูกใจหรือว่าเรากำลังแชร์งานกับเพื่อนคนไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าสมมติทุกคนจะดูงานทั้งหมดที่เราทำใช่ไหม ก็แค่กดมาดูตรงที่หน้าจอใหญ่ คือไม่ต้องกดหรอกก็คือสามารถชำเลืองตามดูได้ว่าในงานใหญ่ๆตรงนั้นน่ะ งานทั้งหมดเรามีอะไรบ้าง แต่ถ้าสมมติทุกคนอยากสร้างใหม่ใช่ไหม ให้ทุกคนกดไปที่รูปปากกากระดาษ พอกดเข้าไปปั๊บเขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้ากระดาษที่มันเป็นแบบกระดาษกว้างๆ แล้วก็จะมีแถบเครื่องมือบางๆอยู่ข้างบนเนาะ ซึ่งกระดาษในแอป freefrom นะขยายได้แบบกว้างมากๆ ถ้าสมมติขนาดนั้นคือไม่พอ คือมันใหญ่มากๆทุกคนแบบใหญ่จริงๆอะถ้าสมมติใครยังรู้สึกว่าใช้ไม่พอก็คือมันน่าจะต้องทำงานหนักจริงๆแล้วแบบเนี้ย เพราะว่าแอป freefrom ก็คือถือว่าเป็นแอปหนึ่งที่สามารถทำการขยายได้แบบใหญ่ขนาดนั้นจริงๆ พอเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่สังเกตไม่ได้เลยก็คือน้องแถบเครื่องมือนั่นเอง ซึ่งในน้องแถบเครื่องมือเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 อันเนาะ ซึ่งเราจะขอเริ่มจากอันแรกเลยก็คือน้องปากกาเอง น้องปากกาเนี่ยอันนี้เขามันจะแบบ basic มากๆก็คือคล้ายๆแอปของโน้ตสีเหลืองที่มันติดเครื่องแล้วก็คือกดปั๊บมันก็จะเป็นแถบเครื่องมือปากกาให้เราเนาะ แล้วก็ตัวต่อมาเลยคือน้อง Post-it น้อง Post-it เนี่ยให้ทุกคนกดปั๊บเขาก็จะเป็น Post-it ขึ้นมา นอกจากนี้ตัว Post-it เนี่ยทุกคนสามารถ custom สีหรือว่าถ้าสมมติทุกคนอยากพิมพ์ลงไปก็แค่ custom font ในตัว Post-it ก็ยังได้เลย แล้วก็ตัวต่อมาเลยก็คือสติกเกอร์ ในส่วนสติกเกอร์เนี่ย Apple เขาจะมีมาให้เราอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่สามารถ Import เข้ามาเองได้เนอะเราสามารถใช้ได้แค่นั้นจริงๆ มีแค่เขามีให้ใช้แบบแค่นั้น แต่ว่าสติกเกอร์ Apple ก็ไม่ได้แย่ มันก็น่ารักเหมือนกันเนาะ แต่สติกเกอร์ Apple เนี่ยปกติถ้าอยู่ในแอปคีเนาะเรายังเห็นว่าเออมันยังเปลี่ยนสีไม่ค่อยได้ แต่ว่าอยู่ใน freeform คือมันเปลี่ยนสีได้แบบมากมายเลยแล้วแต่ทุกคนว่าอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรเนาะ แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยก็คือข้อความในข้อความเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่กดเพิ่มแล้วก็แตะสองครั้งแล้วก็เพิ่มข้อความอะไรเงี้ย ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าเราก็จะมีฟอนต์สวยๆน่ารัก ซึ่งเดี๋ยวจะมาสอนลงว่าท้ายคลิปเรามีวิธีการลงฟอนต์แบบเนี้ยยังไงใน iPad เนาะ แล้วก็อีกตัวที่เป็นตัวสุดท้ายที่แบบท้ายสุดเลยก็คือน้องรูปภาพ น้องรูปภาพเนี่ยตัวนี้เขาก็จะเป็นแอปที่เขาจะเป็นเหมือนฟีเจอร์ที่ว่าเราสามารถกดปุ๊บแล้วก็ add รูปภาพเข้ามา จริงๆ ไม่ต้องใช้ตรงนี้ก็ได้นะทุกคนแค่แบ่งหน้าจอแล้วก็ลากรูปภาพเข้ามาในแอป freeform ก็ยังทำได้เลยทุกคน แล้วก็มาถึงสิ่งนี้ที่ทุกคนรอคอยนั่นคือ การเอาฟอนต์น่ารักน่ารักเข้า iPad นั่นเอง ซึ่งการเอาฟอนต์น่ารักน่ารักเข้า iPad เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าวิธีทำคือทุกคนต้องมีแอปหนึ่งก่อนชื่อว่าแอป iFont นั่นเอง ซึ่งแอป iFont เนี่ยมันเป็นแอปเหมือนเอาไว้เอาแบบฟอนต์เข้าตัวเครื่องเราเนาะ ซึ่งทุกคนสามารถโหลดได้ทาง App Store ซึ่งเขาเป็นแอปที่โหลดฟรีนั่นเอง ใช่คราวนี้ให้ทุกคนไปหาฟอนต์ตามอินเทอร์เน็ต อันนี้เราจะขอใช้เป็นตัวของ Google Font เนาะ พอเราโหลดมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแตกเป็นไฟล์ zip ให้อยู่ในพวกแบบไฟล์เราใช่ไหม คราวนี้เราก็เข้าไปที่แอป iFont พอเข้าแอป iFont เนี่ยให้ทุกคนเลือกไปที่ว่า Open File ใช่คำว่า Open File เนาะ กดเข้าไปเขาก็จะมีไฟล์ให้แบบเราเลือกตามในแกลเลอรี่ของเราเนาะ ให้เราเปิดไฟล์นั้นแหละ กดไฟล์ที่เราเซฟมานะแล้วกดเปิด จากนั้นเขาก็จะแบบมีให้เลือกว่าเออเธอจะ import เข้ามาไหมเราก็กด import เข้าไปเลยเนาะ พอกด import เข้ามาปั๊บเนี่ย ถ้าสมมติไฟล์ของเราตัวนั้นนะมันมีแบบพวกที่มันเป็นฟอนต์หลายขนาดเช่นแบบมี regular มีธรรมดา มีใหญ่ มีเล็กอะไรเงี้ย ทุกคนเขาก็จะแบบแยกออกมาเป็นให้แต่ละอันแล้วให้ทุกคนกดดาวน์โหลดเอาเองเนาะ ซึ่งพอเรากดปั๊บเนี่ย กดดาวน์โหลดไปปุ๊บเขาก็จะมีถามว่าเออจะอนุญาตให้ดาวน์โหลดโปรไฟล์ไหมก็กดอนุญาตไป แค่นี้ทุกคนก็ไปรอในที่แอปตั้งค่า แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดโปรไฟล์ดาวน์โหลดที่เขาให้เราดาวน์โหลดเนาะ แค่นี้ก็มีฟอนต์น่ารักน่ารักใช้ใน iPad แล้ว ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ เราก็คือแบบเออเพิ่งรู้เหมือนกันจากคลิปที่เราไปดูมาเนาะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเออมันก็ง่ายจริงๆ กับการที่เราจะมีฟอนต์น่ารักใน iPad เนาะ ถ้าสมมติใครมีฟอนต์น่ารักน่ารักอันไหนที่แบบอยากแนะนำเราสามารถแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์แบบใต้คลิปนี้ได้นะว่าเออมีฟอนต์น่ารักน่ารักอะไรบ้างที่อยากมาแชร์เราในวันนี้เนาะแต่เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่า มาที่เรื่องสุดท้ายดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของการแชร์และส่งออกนั่นเอง ซึ่งในการแชร์และส่งออกเนี่ย ถ้าสมมติทุกคนส่งไปตัว Good Note ใช่ไหม เขาจะกลายเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ไปอยู่ใน Good Note นั่นเอง แต่ทุกคนจะสามารถแบบเอ้ยอยากแชร์ให้ใครทุกคนแชร์ได้นะ แล้วก็สามารถแบบ AirDrop ข้ามเครื่องอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกเลยว่าอันนี้แหละคือแบบเป็นแอปที่สะดวกมากๆในการทำงานเนาะ ก็เราอยากจะแนะนำว่าแอป freefrom ก็เป็นแอปหนึ่งที่แบบเป็นแอปฟรีติดเครื่องสำหรับชาว iPad เพราะว่า freefrom มันก็มีแค่ iOS เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเป็นของแอปติดเครื่อง iPad นั่นเอง ก็เลยแนะนำอย่างนี้ดีกว่าว่าแอปฟรีๆที่ดีก็อย่างเช่นตัว freefrom นี้ก็น่าสนใจแบบมากๆเลย โอเคทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งแหละ ถ้าสมมติทุกคนยังรู้สึกว่าเราติดขัดปัญหาในเรื่องว่าเราพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าเราพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติคลิปนี้มันยังแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็สามารถไปดูครีเอเตอร์ท่านอื่นได้ก็น่าจะยังมีคนที่เขาพูดเข้าใจแล้วก็พูดดีกว่าเราเนาะ แล้วก็ต้องแนะนำอย่างนี้เลยว่าแอป freefrom ก็ยังเป็นแอปในดวงใจของชาวคนใช้ iPad เหมือนเดิมมาแหละ วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันอาทิตย์หน้าตอน4โมงเย็น แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วย วันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ